ตอนนี้เราซื้อ <laughs> เราซื้อแบบเป็นเขาเรียกอะไรวะ <laughs> จูนมันคืออะไรนะ ตู้แบบ
ตู้แบ่งห้อง
เออ เราจะซื้อ เราซื้อตู้แบ่งห้องมา แล้วก็กำลังประกอบกันอยู่ เห็นแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะ โคตรยากอะแล้วประเด็นคือสว่านไม่มีใช่ไหม แล้วก็ต้องขันมือ ซึ่งตอนนี้ก็คือต่อผิดไปแล้ว แต่ว่าเรื่องอะไรจะรื้อใหม่ ก็ go on จ้ะ เฮ้ยดูสิ เรามาตั้งครึ่งทางแล้วเว้ย
มึงดูเวลาที่ผ่านไปด้วย
ตั้งแต่เลิกมาตั้งแต่หกโมง ตอนนี้กี่ทุ่มเราไม่รู้อะ
สอง
อืม ก็คือเป็นตู้โชว์ ไม่ดิ ตู้กั้นห้อง แต่ว่าเราจะโชว์ด้วย
ชวนชวนคนมาเยี่ยมได้
เออเออ มาเยี่ยมตู้โชว์ของเราได้นะคะทุกคน คือในห้องไม่มีอะไรอะมาดูตู้นี้ก็พอ อืมมันเสร็จแล้วทุกคน ดูสิ
เราต้องทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ เรียนแม็กซิโลก็ได้ ขันตู้ก็ได้นะ สุดยอดไปเลย
เอาฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
ได้ได้ ฝั่งไหนก็ได้